สวัสดีครับ วันนี้ลุงช่างจะชวนคุย ส่วนสำคัญของบ้านอีกส่วนหนึ่งนะครับ บ้านเนี่ยลุงช่างจะเปรียบมีทั้งหมด3ระบบนะครับ ส่วนแรกเนี่ยก็คือส่วนที่เป็นงานสถาปัตย์เกี่ยวกับความสวยงามฟังก์ชันวัสดุที่เราเลือกใช้ส่วนใหญ่ส่วนนี้ทุกคนเนี่ยจะโฟกัสไปที่ส่วนนี้แล้วรู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วทุกคนก็จะให้ความสนใจกับส่วนนี้เป็นพิเศษลุงช่างก็ไม่พูดถึงละนะครับส่วนที่2เนี่ยก็คือส่วนที่เป็นความแข็งแรงของบ้านนั่นก็คือส่วนของโครงสร้างนะครับการเสริมเหล็กต่างๆเพื่อให้บ้านเนี่ยมีความแข็งแรงอยู่ได้นะครับอันนี้ลุงช่างก็ไม่พูดถึง ลุงช่างจะพูดถึงส่วนสุดท้ายส่วนที่3นะครับมีความสำคัญไม่แพ้กับ2ส่วนแรกส่วนนี้คือส่วนของงานระบบ งานระบบเนี่ยมีประกอบด้วยอะไรบ้างงานระบบเนี่ย ระบบน้ำ ระบบระบายน้ำระบบไฟฟ้าระบบระบายอากาศนะครับรวมทั้ง air condition แล้วก็ระบบทีวีระบบอะไรต่างๆที่เพิ่มเติมเข้ามาอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ยเราเรียกรวมๆกันว่า งานระบบ นะครับเพราะฉะนั้นบ้านเนี่ยต้องหรืออาคารใดๆก็ตามเนี่ยต้องมีทั้งหมดเนี่ย3ระบบเนี่ย3ส่วนเนี่ย มาประกอบกันมันถึงจะใช้งานได้บ้านที่ไม่มีงานระบบเนี่ยมันก็ใช้งานไม่ได้ก็เหมือนบ้านเปล่าๆนะครับเข้าไปไม่มีน้ำไม่มีไฟแล้วคงใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้ทีนี้ ลุงช่างจะพูดถึงส่วนที่3เนี่ยเพื่อให้เห็นความสำคัญของมันนิดนึงนะครับว่าเวลาเราจะปลูกบ้านสร้างบ้านหรือดูแลเนี่ยเราต้องใส่ใจเรื่องนี้นิดนึงนะครับเอาง่ายๆหลายคนเนี่ยคงจะเคยได้ยินคำนี้ สายไฟ เดินลอยหรือซ่อนผนังอันนี้เป็นคำที่ช่างชอบใช้ ก็คือว่าเอ๊ะ เราอ่ะจะซ่อนสายไฟไว้ในผนังหรือจะเดินสายไฟเนี่ย ลอยอยู่นอกผนัง แล้วส่วนใหญ่ถ้าเลือกได้หรือว่ามีสตางค์นิดนึงส่วนใหญ่ก็บอกก็ซ่อนในผนังถูกไหมครับทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับงานระบบเนี่ยเราจะพยายามซ่อนมันไม่อยากให้ใครเห็น ซึ่งมันจะดีในแง่ความสวยงาม แต่มันมีข้อเสียนะครับว่าซ่อมบำรุงยากนะครับเวลาจะแก้ไขอ่ะหรือมันเกิดปัญหาเนี่ยเราจะไม่เห็นนะครับน้ำรั่วกว่าเราจะรู้ฝ้าจะพังไปแล้วนะครับ ไฟช็อตบางทีเนี่ยอันตรายมากคือไปช็อตในผนังในเฟอร์นิเจอร์เราไม่รู้นะครับอันนี้มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ส่วนหลังๆเราจะเห็นบ่อยขึ้นที่เอางานระบบมาไว้นอกอาคารนอกผนังเอาแบบเอามาเห็นเลย ที่สำคัญเอามาโชว์กันเลย เพื่ออะไรดูแลง่ายแล้วก็ใช้เป็นส่วนหนึ่งของงานสถาปัตย์ไปเลยเอาง่ายๆอย่างที่ร้านนี้เห็นไหมครับถ้ามองไปข้างหลัง อันนั้นอ่ะเป็น conduit สายไฟ นะครับเพราะนั้นพวกแบบเขาก็เลยเลือกว่าโชว์ไปเลย ไม่มีการกรีดผนังไม่มีการซ่อนนะครับเพราะนั้นเราก็เพียงแต่ว่าเลือกวัสดุให้ดีนะครับที่เราอยากโชว์เป็นอะไรเราก็ใช้วัสดุอย่างนั้น จัด alignment หรือว่าการเดินของมันให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็โชว์มันไปเลยหลายที่เนี่ยเอาพวกท่อสายไฟเนี่ยมา เดินเป็นเส้นสายเป็นงานศิลปะเลยนะครับซึ่งมันก็จะมีข้อดีที่ว่าเรา maintenance ได้ง่ายดูแลได้ง่ายนะครับผนังก็ไม่ค่อยจะร้าวนะครับส่วนงานที่ฝังภายในเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงานแบบรุ่นเก่าๆเนี่ยก็จะมีปัญหาเยอะหน่อยในระยะยาวนะครับ แต่ใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับใครชอบแบบไหนก็ลองเลือกเอาแต่ต้องรู้ข้อดีข้อเสียของมันรู้ข้อจำกัดของมันนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะเลือก ดีกว่าเราไม่รู้เสร็จแล้วมารู้ทีหลังแล้วบอกว่ารู้อย่างนี้ฉันไม่เอาดีกว่านะครับลุงช่างไม่อยากให้ เราเจอปัญหาแบบนั้น นะครับ พอรู้แล้วคร่าวๆเกี่ยวกับงานระบบให้ความใส่ใจเขาสักนิดนะครับเพราะว่าบ้านเราเนี่ยอยู่สบายไม่หรือไม่สบายเนี่ยส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ระบบพวกนี้แหละครับนะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับมีอะไรอย่าลืมนะครับทักทายพูดคุยกันมาตามที่อยู่ที่อยู่ในท้ายคลิปนี้นะครับแล้วไว้เจอกันสวัสดีครับ